พีระมิดส่วนใหญ่ในอียิปต์สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 3 ถึงราชวงศ์ที่ 6 ซึ่งอยู่ในช่วง 2686 ถึง 2181 ปีก่อนคริสตกาล โดยฟาโรห์และคนงานชาวอียิปต์โบราณเป็นผู้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสุสานสำหรับฟาโรห์และราชินี พีระมิดที่สำคัญ และผู้สร้างพีระมิดขั้นบันไดแห่งซักการา Pyramid of Djoser สร้างโดยฟาโรห์โจเซอร์ แห่งราชวงศ์ที่ 3 โดยมีสถาปนิกชื่อไอมโฮเทปเป็นผู้ออกแบบ ถือเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์ พีระมิดแห่งไมดุม ไมดุมพีระมิด เริ่มสร้างโดยฟาโรห์ฮันนี่แห่งราชวงศ์ที่ 3 และต่อมาได้รับการปรับปรุงโดยฟาโรห์สเนฟเฟรูแห่งราชวงศ์ที่ 4 พีระมิดโค้ง Bent Pyramid และพีระมิดแดง Red Pyramid สร้างโดยฟาโรห์สเนฟเฟรูแห่งราชวงศ์ที่ 4 พีระมิดแดง ถือเป็นพีระมิดที่สมบูรณ์แบบแห่งแรกของอียิปต์ มหาพีระมิดแห่งกิซ่า Great Pyramid of Giza สร้างโดยฟาโรห์คูเอฟยูแห่งราชวงศ์ที่ 4 เป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ และเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ พีระมิดแห่งคาฟรา Pyramid of Khafre สร้างโดยฟาโรห์คาเฟร พระโอรสของคูเอฟยู ซึ่งเป็นที่ตั้งของสฟิงซ์พีระมิดแห่งเมนคารูเร Pyramid of เมนกาเจอร์ สร้างโดยฟาโรห์เมนกาเจอร์ พระโอรสของคาเฟร เป็นพีระมิดที่เล็กที่สุดในสามพีระมิดหลักแห่งกิซ่า คนงานก่อสร้างในอดีตมีความเชื่อว่าพีระมิดสร้างโดยทาส แต่ปัจจุบันนักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่า คนงานที่สร้างพีระมิดเป็นแรงงานที่มีฝีมือ เป็นชาวอียิปต์ที่ได้รับการว่าจ้าง ได้รับอาหารและที่พักที่ดี และทำงานหมุนเวียนในช่วงที่ว่างจากการเกษตร มีการค้นพบหมู่บ้านคนงานและหลุมฝังศพของพวกเขาใกล้กับพีระมิด ซึ่งบ่งชี้ถึงสถานะของพวกเขาที่ไม่ใช่ทาส ดังนั้น พีระมิดในอียิปต์จึงเป็นผลงานของฟาโรห์ผู้สั่งการและแรงงานชาวอียิปต์ที่มีความเชี่ยวชาญในการก่อสร้างและวิศวกรรมในยุคนั้น พีระมิดส่วนใหญ่ในอียิปต์สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 3 ถึงราชวงศ์ที่ 6 ซึ่งอยู่ในช่วง 2686 ถึง 2181 ปีก่อนคริสตกาล โดยฟาโรห์และคนงานชาวอียิปต์โบราณเป็นผู้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสุสานสำหรับฟาโรห์และราชินี พีระมิดที่สำคัญ และผู้สร้างพีระมิดขั้นบันไดแห่งซักการา Pyramid of Djoser สร้างโดยฟาโรห์โจเซอร์ แห่งราชวงศ์ที่ 3 โดยมีสถาปนิกชื่อไอมโฮเทปเป็นผู้ออกแบบ ถือเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์ พีระมิดแห่งไมดุม ไมดุมพีระมิด เริ่มสร้างโดยฟาโรห์ฮันนี่แห่งราชวงศ์ที่ 3 และต่อมาได้รับการปรับปรุงโดยฟาโรห์สเนเฟรูแห่งราชวงศ์ที่ 4 พีระมิดโค้ง Bent Pyramid และพีระมิดแดง Red Pyramid สร้างโดยฟาโรห์สเนเฟรูแห่งราชวงศ์ที่ 4 พีระมิดแดง ถือเป็นพีระมิดที่สมบูรณ์แบบแห่งแรกของอียิปต์ มหาพีระมิดแห่งกิซ่า Great Pyramid of Giza สร้างโดยฟาโรห์คูเอฟยูแห่งราชวงศ์ที่ 4 เป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ และเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ พีระมิดแห่งคาฟรา Pyramid of Khafre สร้างโดยฟาโรห์คาเฟร พระโอรสของคูเอฟยู ซึ่งเป็นที่ตั้งของสฟิงซ์พีระมิดแห่งเมนคารูเร Pyramid of เมนกาเจอร์ สร้างโดยฟาโรห์เมนกาเจอร์ พระโอรสของคาเฟร เป็นพีระมิดที่เล็กที่สุดในสามพีระมิดหลักแห่งกิซ่า คนงานก่อสร้างในอดีตมีความเชื่อว่าพีระมิดสร้างโดยทาส แต่ปัจจุบันนักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่า คนงานที่สร้างพีระมิดเป็นแรงงานที่มีฝีมือ เป็นชาวอียิปต์ที่ได้รับการว่าจ้าง ได้รับอาหารและที่พักที่ดี และทำงานหมุนเวียนในช่วงที่ว่างจากการเกษตร มีการค้นพบหมู่บ้านคนงานและหลุมฝังศพของพวกเขาใกล้กับพีระมิด ซึ่งบ่งชี้ถึงสถานะของพวกเขาที่ไม่ใช่ทาส ดังนั้น พีระมิดในอียิปต์จึงเป็นผลงานของฟาโรห์ผู้สั่งการและแรงงานชาวอียิปต์ที่มีความเชี่ยวชาญในการก่อสร้างและวิศวกรรมในยุคนั้น